อันนี้ก็ทักทายญาติโยมเป็นโคสัปปมณิกาสักเล็กน้อย จะนายนะ เป็นนาน ยังจำมาฉันได้ แม่เล่าว่าคุณโยมรูปร่างโสมโสมนะแต่สถานยังสาย นอสะอาดนมาแล้วอาจารย์โอภาสนักเทศเสียงแลในโยมพ่อ โยมแม่ คงจำเสียงได้โยมเอ้ยเมื่อก่อนเสียงดีแล้วว่าแต่เดี๋ยวนี้แย่หน่อยสังขารนี่มันด้อย คนโยมทั้งหลายสังขารมันแก่โอ้มันก็แย่ อย่างว่า เขามีดีกา ไปนิมนต์นะฉันก่อนดอน ดันมังจะลองศรัทธาแล้วว่าของคุณโยมไปพลาง จันดีเจชั่วแล้วก็อยู่ที่ตัวคนฟัง ทั้งผิดโอละทางนึกกึกนึกนึกนึก กึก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 นี่ทั้งผิดนะหนทางโปรดจง อภัยเพราะการเทศเดี๋ยวนี้โยมเอ๋ยมันเทศยากเขาบอกนักเทศมีมากเกิดกยกใหญ่ รุ่นเล็กรุ่นกลางนะแถมยังรุ่นเน่นต่อ จิกกีจิกอเนต่าง จิกกีมจิกอต่างก็เพราะใจ องค์ไหนว่าเพราะแล้วก็แม่หัวเราะกระเริงลาง เหรียญสิบเหรียญห้าติด กันเข้าไป ถ้าเทศชักช้านะมัวแต่ว่า ธรรมะไม่ช้าเธอเธอจะน่าจะลงศาลา ไปเลยนี่แหละโยมเอ๋ยสังคมยุคใหม่ สังคมเดี๋ยวนี้เออเขาชี้ไว้ชัดว่าเข้าวิกนะมันดีกว่าวัดธรรมะเลลัดกลับมาลา นอสมัย หากเราไม่ช่วยในธรรมคงมวยบรรลัย แต่งกลับบ้านไปนะโปรดจงชี้แจงนว่าธรรมะ ไม่มืดมีแต่ จะแจ้งโปรดจงชี้แจง คงกลับใจ ตั้งหากเราถือสองมือกันให้มั่นเนรับรองธรรมนะแหละจะติดตัวไปโอ้ โอ้โอ้ เงยคุณโยมฉันจะ ยอมใจ กราบเอิญนึกกึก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 กึกกึกกึกนึกกึกกึก มาฟังธรรมะ อีกสักนิดแทรกสุภาษิต คุณยอมทั้งหลาย พระพุทธองค์นึกนึกโอนึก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 พระพุทธ ทั้งองค์ท่านสองบรรยาย มีเงินทองเล่าก็ยังไม่เท่าสถาไทย คุณยอมทั้งหลายจงพิจารณาฉันเคยเห็นมาโอ้ โอ้โอ้ เงย เคยเห็นมา เวลาคนตายดูหรือว่าวายชีวิตไอ้เสื้อผ้าเสื้อหมอน เออว่าเสื้อผ้าเสื้อหมอนนะเก่าๆนั่นแหละคอยคุณยอมของไม่มีทอม เอามีกันทมให้ยอมเมื่อไรดูแต่เงินในปากนี่สับปะเรอนะเขายังควัก กันออกไว้ มันจริงกันหรือไม่กันเล่า คุณยอมไม่ยามดินเดียนกึกกึกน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 ึกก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 ึก ไม่ยามดินดีน้องพี่ได้สั่งสม แต่พอโยมตายโอ้ยโอ้ย โอ้ย พอโยมตายศพ ไม่ทันแน่สมลูกหลาน ลังงอม ยังกลับมีงานลูกชายลูกหญิงในแย่งชิง สมบัติมีข่าวสะพัด กันไปเต็มบ้านแน่ของกูของมึงร้อนถึง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในสวนผู้ตายนั้นไม่รู้เรื่องราวเลยจึงไปนรกกันหรือว่าไป สวรรค์ในส่วนทางบ้านแย่ง กันเออเช้ากำนันผู้ใหญ่บางทียังได้ข้าเราตรองแล้วโอ้ยเศร้า เสียน้ำใจ ไอ้ผู้มีทรัพย์มันถึงจะนับนับนับนะกันเป็นแสนแสนไม่ทำบุญในทรัพย์นั้นยอมสูญได้ภัยทางสี่เช่นอัคคีภัยโอ โอโอโอนะ นะเช่นอัคคีภัยนไฟไหม้ก็มีข้อสองจรตีเอาเหลืองแต่ตัวทรัพย์วิบัติบางทีรัฐมาเวนคืนนะข้าวของเป็นอื่นมันน่าปวดหัวในอุทก กับภัยบางหลายกันทั่วคนยอมทวนทั่วนะโปรดจงแจ้งกันดีตัวอาตมาลูกพระโคดมมามีเจตนารมณ์ ว่าเจตนาลอมนมาเทศวันนี้ชี้ช่องบอกเช่นให้เห็นภัยศีลต่อไปนี้จะเกิดเสียการในโยมจงเร่งวิรัตเอาสมบัติไปฟังไว้ในศาสนา ให้เป็นแก่นสารแบ่งทรัพย์สี่ส่วนประมวลเท่ากันส่วนนี้ส่วนนั้นเขาพอตำเนาส่วนหนึ่งนั้นเล่าเก็บ เอาฝังไว้ส่วนสองนั้นสายใช้นี่คุณเก่าส่วนสามตั้งหากเอาใส่ในปากงูเห่าในส่วนสี่นั่นละให้บทกูไป นี่เรียกว่าเอา เรียกวังเอาทรัพย์เล่า มาฝังนะคือให้ก่อสร้างกุศลเขาไว้สร้างบอดวิหารหรือก่อการใดๆจะสร้างวัดกันก็ได้จะติดกันเทศก็ดีนี่แหละจะนสีกาประสก หยิบยก มาเทศนะในวันนี้ทั้งหมดสี่อย่างที่ฉันได้อ้างเอามาองค์พระศาสดาทรงตรัสเขาไว้ถ้ามีบุญยิ่งนะยิ่งกว่าสิ่งใดๆแต่ยอมจำได้ก็คงจะนับ ว่าดีทางโลกก็งามทางธรรมก็พร้อมชื่อเสียงคุณโยมจะหอมทั้งโลกหน้าและโลกนี้ พอสิ้นชีพหาย โอ้ยนะ แนววอดวายชีวิต ถ้าบาปหมดแล้วบุญยังมี จะได้พาคุณยอมนี้ไปสู่ยังเมือง วิมาน เอย